นี่ค่ะ จิ้มนิดเดียวก็หลุดแล้ว อันนี้เป็นหัวของเขาเลยนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะจะทำให้บอนสีของเราเนี่ยโตเร็วแล้วก็ให้ลูกไวนี่นะคะ วิธีนี้เราจะเก็บจอมไว้นะคะ จะไม่ได้ล้มจอมค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการแยกหน่อนะคะ นี่นะคะ ยกกระถางขึ้นมาแล้วก็ประคองต้นไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็คว่ำค่ะ ค่อยๆนะคะ คว่ำแบบนี้ ก็วางลงแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแกะดินออก จะเอามาแยกหน่อเนี่ยนะคะ เราต้องเอากระถางออกมาพักไว้เหมือนการพักฟื้นก่อนที่จะเอามาเลี้ยงนอกตู้อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเอามาใส่กล่องแล้วก็แง้มกล่องไว้ต่างหาก สักประมาณสักสองคืนนะคะ ไม้จะได้แข็งแรง เวลาเรามาแยกอย่างเงี้ย จะได้ไม่บอบช้ำมาก นี่นะคะ ก็สั่นดินออกให้หมดนะคะ พอเขย่าดินแบบนี้นะคะ เราก็เอาไปล้างน้ำค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ล้างให้สะอาดจะได้เห็นว่า เห็นไหมคะ ก็จะมีหน่อเล็กๆแบบนี้อยู่ด้วย ตรงนี้ถ้าเราที่สวนอื่นไม่รู้ยังไง แต่ว่าที่สวนนี้เวลาแยกหน่อก็จะผ่าหัวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นการรื้อครั้งเดียว การแยกหน่อนะคะ ก็จะแยกตรงรอยต่อนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จิ้มนิดเดียวก็หลุดแล้ว อันนี้เป็นหัวของเขาเลยนะคะ ก็จะได้ฟอร์มนี้ นี่คือไม้แยกหน่อ ข้อดีของการแยกหน่อนะคะ ก็จะได้บอนสีที่มีขนาดโตแล้ว แล้วก็รากพร้อม พร้อมมีหัวด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มีเขี้ยว ตรงนี้ล่ะค่ะ จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยโตเร็วแล้วก็ให้ลูกไว นี่นะคะ แล้วก็ข้อดีของหน่อก็คือ ต้นหน่อเนี่ยจะเหมือนต้นแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็คือจะไม่มีแผง ต้นเล็กแล้วก็จะแยกเหมือนกันนะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็เอาไปใส่กระถางได้เลยค่ะ ใส่กระถางสีก็ได้ค่ะ คือมีรากแล้ว ยังไงน้องก็รอด
บางคนเลย
ข้ามหลังใหญ่กว่านี้คือเหนื่อยแทบตาย
มันไม่เคยโดดมันไม่สนุกด้วย
อันนี้คือหัวนะคะ หัว
บ้าน
แหวกดูแบบนี้นะคะ แล้วก็
หมู่บ้านก็ไม่มีด้วย
ลงมีดเลย
และสีก็น้อย
วิธีนี้เราจะเก็บจอมไว้นะคะ
น้อย
จะไม่ได้ล้มจอมค่ะ ก็คือจะหั่นแค่นี้นะคะ ตรงนี้ก็จะติดหัวติดหนังอยู่กับต้นนะคะ ใบที่ใกล้หลุดแล้วก็ดึงออกเลยนะคะ
ที่กำลังสร้างคลื่นสุดสะเทือนเนาะพี่
ดึงออกได้เลย ตรงนี้ก็
คนกลัวก็อย่างนี้แหละ
จอมที่ยังเหลืออยู่แล้วก็มีรากติด
เต้เดี๋ยวแกทำบ้านหลังใหญ่ให้เต้เอาไหม
แบบนี้ น้องก็จะฟื้นตัวเร็วนะคะ เพราะว่า
นี่แหละ
เรา ไว้รากให้เขาสามารถดูดกินน้ำได้ แล้วเขาก็จะ
แล้วก็ทำบ้านให้หลังใหญ่
ฟื้นตัวได้เร็วค่ะ แล้วก็สร้างหัวใหม่ได้เร็ว
ครับ
ใครที่แพ้ง่ายต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่า เนื้อบอนเนี่ยนะคะ มียางแล้วก็ ทำให้คันนะคะ
ๆว่าจะมันก็จะเพิ่มหนึ่ง
ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ แต่บุ้งไม่ต้องแล้ว <laughs> เพราะว่าทำจนชินแล้ว แต่ก็ก็คันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ถ้าใส่ถุงมือไม่ถนัดนะคะ ดินปลูกนะคะ
เพลงมันเข้ามา
อันนี้ดินยังสภาพดีอยู่นะคะ ก็เราก็จะใช้ ผสมกันเลยนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ
ชื่อวันเกิดชื่อวันเกิดแล้วก็อายุด้วย
ผสมกันเพราะว่าดินเก่า จะมี
รหัสใส่ชื่อ
การอิ่มน้ำอยู่แล้ว ดินใหม่จะยังไม่ค่อยดูดน้ำ
กันรวย
ให้ผสมเพราะว่าบอนสีของเราจะได้ฟื้นตัวได้เร็วค่ะ แล้วก็จะปลูกจอบก่อนนะคะ
อย่างเนี้ยไม่เล่นดีกว่าไม่ควรเล่นเลย ก็จะไม่ควร
นะครับนี่มีกบด้วยและใครรู้ไหม
ว่าไหนควร ไม่มีเลยก็แต่อยากนี่ จริงๆก็มีแหละแต่ว่าแต่ไม่เอา
บาร์บี้
บอ
นี่นะคะ
ไปรู้เลย
กดนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องกดแน่นมาก
ซึ่งก็มีเกมหนึ่งที่อยากชวนเล่นดูคือเล่นกับเด็กจริงๆเลยแบบนี้คือ
แค่นี้พอ
ให้คนอมน้ำไว้ในปากแล้วก็ดูว่าถ้าใคร
นี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมปักชื่อด้วยนะคะ
เนี้ยด้วยในยูทูบนะเลยบาง
ตรงนี้ก็จะเอาเข้าตู้เลยค่ะ
คนก็พ่นน้ำใส่
แต่เดี๋ยว ยกไปพร้อมกันกับหน่อ
คน
ดินอันนี้ก็ใช้ปลูกหน่อได้เลยเหมือนกันนะคะ
กูไก่แรกอะไรนี้
จะช่วยให้ดูดซับน้ำได้เร็วค่ะ เพราะว่าเราจะไม่แช่น้ำก่อนนะคะ เราจะเอาเข้าตู้เลย
ลองโหลดดูแกนี่
เพราะว่าในตู้มีน้ำอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยตายแน่นอนคือไม่เคยเล่นเล่น
อู้ คือเจอ
แบบนี้ค่ะ
น่าจะเกมผิด
อันนี้ก็สามารถเอาไปเข้าตู้ได้เลยนะคะ ที่เราทำเสร็จเราต้องรีบเอาใส่ตู้เลย เพราะว่า เห็นไหมคะ เราทำแค่แป๊บเดียวใบก็จะเริ่มเฉาแล้วอย่างนี้นะคะ ถ้าเรารีบเอาเข้าตู้
เหลือไง
บอนสีของเราจะปรับสภาพได้เร็วแล้วก็ เจริญเติบโตได้ไวค่ะ นี่นะคะ เอาเข้าตู้ไว้เลย แล้วก็ปิดเลย